คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลคลิปนี้แอดก็มีแนวทางเสี่ยงโชคงวด 1 เมษายน 2564 มาฝากท่านผู้ชมครับ ก็เป็นเลขหางประทัดหลวงพ่อสมหวังหนุ่มดวงเฮงมาแก้บนหลวงพ่อสมหวัง ได้เลขหางประทัดลุ้นงวด 1 เมษายน 64 ที่จะถึงนี้ครับหนุ่มใหญ่ชาวอยุธยาขนหัวหมู 200 หัวมาแก้บนหลวงพ่อสมหวัง หลังสมหวังเรื่องการงานและซื้อขายที่ดิน ขณะที่คอหวยไม่พลาดส่องเลขหางประทัดลุ้นโชคงวด 1 เมษายน 64 ที่วัดกลางบางพระหลวงพ่อสมหวังตำบลบางพระอำเภอนครชัยศรีนายอุทัยอุทโยธาอายุ52 ปีชาวพระนครศรีอยุธยานำหัวหมู 200 หัวพวงมาลัย 100 พวงประทัด 10,000 นัด มาถวายแก้บนหลวงพ่อสมหวัง พระพุทธรูปสูง 30 เมตร โดยมีพราหมณ์เป็นผู้ประกอบพิธี และพระครูศรีสุตากรเจ้าอาวาสวัดกลางบางพระร่วมประกอบพิธีพรมน้ำมนต์หลังเสร็จพิธี พระครูศรีสุตากรเจ้าอาวาสได้มอบพระพุทธรูปหลวงพ่อสมหวังขนาดหน้าตัก 5 นิ้ว และภาพถ่ายโปสเตอร์ขนาดใหญ่หลวงพ่อสมหวังมอบให้ไปบูชาด้วยนะครับ นายอุทัยเผยว่า ได้เคยมาบนกับหลวงพ่อสมหวังเมื่อปลายปี 2563 กับเรื่องการงานและซื้อขายที่ดินในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพราะในช่วงเกิดโควิด -19 ครั้งแรกนั้น ได้ซื้อที่ดินติดมือไว้ขายไม่ออก ต้องกู้เงินธนาคารซื้อจนรายได้ที่มีต้องนำมาใช้ดอกเบี้ยทั้งหมด จนกระทั่งได้มากราบไหว้ขอพรและบนบานศาลกล่าวต่อหลวงพ่อสมหวัง จากนั้นทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้น ขายที่ดินได้หลายแปลง การค้าการขายต่างๆ ก็เริ่มดีขึ้น จึงนำสิ่งของมาแก้บนตามที่สัญญาไว้ เมื่อมาแก้บนแล้วก็ถือโอกาสจุดประทัด 10,000 นัดครับท่านผู้ชม และขอโชคขอลาภกับหลวงพ่อสมหวังไปในตัวด้วย เพราะเชื่อว่าท่านให้ความสำเร็จมาแล้ว และจะให้โชคพร้อมกับบนไว้ว่า หากมีโชคอีกครั้งจะนำหัวหมูข้าวสารมาถวายเพิ่มให้มากกว่าเดิมอีกครับ ทั้งนี้นายอุทัยยังได้นำเลขหางประทัดมาโชว์ให้ดู โดยได้หมายเลข 53426 โดยบอกว่าไม่หวงใครจะเอาไปเสี่ยงโชคก็ได้สำหรับตนเชื่อว่าหลวงพ่อสมหวังจะให้โชคอีกครั้ง ก่อนที่จะเดินทางไปหาซื้อลอตเตอรี่ตามแผงในวัด หลังจากที่พิธีแก้บนเสร็จเรียบร้อย พระครูศรีสุตากรเจ้าอาวาสได้มอบหมายให้จิตอาสามูลนิธิหลวงพ่อสมหวังนำหัวหมูไปแจกจ่ายให้กับสถานที่พักฟื้นคนชรา โรงเรียนโสตศึกษา โรงเรียนต่างๆ โรงพยาบาล และชาวบ้านยากไร้ และนำไปประกอบอาหารรับประทานกันต่อไปครับท่านผู้ชมก็ใช้เป็นแนวทางได้นะครับ หลวงพ่อสมหวังก็มาให้โชคให้ชัยกันอีกครั้งแล้วนะครับ 53426 ครับแอดก็ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม โชคดีมีชัยทุกท่านในวันที่ 1 เมษายน 2564 ขอบคุณครับ